กราบสวัสดีจ้ากราบสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ตกเบิดมื้อพี่น้องฝนก็ได้ ก็เลยพากันไปหาซื้ออิหยังมาเฮ็ดกินจ้าพี่น้อง <coughs> มื้อแลงก็ สิเฮ็ดสเต็กล่ะพี่น้องจ้า สเต็ก นี่ล่ะพี่น้องสเต็กเนื้อ ได้เนื้อมาสิเฮ็ดลาบ กินแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะใส่ตับ นี่ สเต็ก เบิ่งพี่น้อง สเต็กอันพระเอกสิเป็นผู้เฮ็ดเด้อจ้ามื้อนี้อาหารเย็นมื้อนี้ เออ อันนี้ก็ อันนี้แม่นอิหยังล่ะพี่น้องนี่แป้งกรอบบ่นี่ เนี่ยแป้งทอดกรอบขนมปังเนี่ยล่ะ ขนมปังเกล็ดบ่นี่แม่นแม่นอีหลีล่ะจ้ะขนมปังเกล็ดเขาเอิ้น แล้วก็บักแตงเอามาไว้ถ้าตำเนาะพี่น้องเนาะใส่น้ำปลาแดกยั่วๆบ้านเฮานี่ล่ะ แล้วก็อินทผลัมของหวาน อันนี้ก็สิเป็น อ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะนี่ Copper Tea นี่จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นอันข้าวเหนียวเนาะจ้าเนาะ สิได้ลองเปิดเบิ่งอยู่ว่าเม็ดมันเป็นจั่งใดเนาะจ้าเนาะ พอดีสิเฮ็ดอัน ข้าวเหนียวมะม่วงกินจ้าพี่น้อง แล้วก็ขนมปังขาดบ่ได้ขนมปังกินกับชีส อันนี้ก็ผลไม้เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าได้ผลไม้ชนิดใดแน่มื้อนี้ กล้วยนี่สิเฮ็ดกล้วยอันนี้สิบ่เอาถิ่มนะจ้าเพราะว่าสิเฮ็ดเค้กกล้วยหอม โอ้หมากไม้ได้บักหลายเลยพี่น้อง เบิ่ง อืม หมากไม้ได้บักหลายเลยอันนี้สิเป็นสับปะรดนะจ้าเนาะบักนัด อันนี้สิเป็นหยังเบิ่งกันอันนี้สิเป็นลูกแพรจ้ะ แพร มือหนึ่งถือกล้องพี่น้องสั่นแน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อ อันนี้สิเป็นลูกแพร ที่ดิบอยู่จ้าบ่ทันได้สุกก็แซ่บคือกันสกอตเทป แล้วก็มันฝรั่งจ้ะ พี่น้อง มันฝรั่ง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเด้อไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศเนาะจ้าเนาะที่เข้ามากดติดตามให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า